โปมากด้วย
ตอนนี้ครับ
ใช่ตอนนี้เขาโปบินเขาเลยหาไททันได้ไม่
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับอีกกูก็ดี
ใครอ่ะ ใครอ่ะตัวก็เริ่มเลย ใครอ่ะ
อะไร
คุณเป็นไททันใช่ไหม
ห้องนี่
ใช่แล้วค่ะ
ก็ข้อหมูไง
ใครอ่ะ6 4อ่ะ6 7อ่ะใครอ่ะ
กาก
เทพของพี่แดงลอยเช่า
โคตรกาก
เขาน่าซึมนะขอเรียกไปละออก อ้าวออกไปไหน
หลุด
หลุดหลายรอบจัง ทีนี้ต้องเอามาอัดลงคลิปอีก โอ้ คนผู้ชมก็โทรกันอีก ทันทีชมอึ๊
ดูการฆ่าที่ถูกต้องนะครับการฆ่าที่ถูกต้องคือยิงเข้าไปที่หัวปุ๊บพลังปุ๊บ
ปุ๊บ
ปุ๊บตีลังกาผ่าน
เอาไปที่หัวครับ มันก็จะกระทืบขาแล้วก็ปล่อยครับ
แล้วก็
แล้วก็จะเด้งมาข้างหลังแล้วก็ให้ยิงคอมันนะ
ทำไมครับไม่
แล้วก็ฟันเมื่อถึงคอมันนะครับ
เฟล ข้างหลังปุ๊บ ปุ๊บก็หลบ
จ๋อ นี่คือการฆ่าของผม
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
คือต่อไปแล้ว
อ้าวไม่ทัน โอ้เกิดใกล้เหรอ
คือรอ
เจ๋งเลย
โน่เขาเล่นใหม่ ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ถ่าย
ทำไม โอ๊ยคนนี้จะทำ อีกตัวหนึ่งอะค่ะ ตรงนี้ก็ ก็ตามนั้นแหละ อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะแบบ เก่งแล้วแบบ อย่างเงี้ยเก่งถ้าเกิด
เปิดขั้นหมดเซียนแบบน้ำตก ได้หมดเซียนเลย
คุณเก่งแล้วคุณทำแบบนี้เลย ปุ๊บปุ๊บ ผมยังไม่ค่อยเทียบท่านี้ปุ๊บ นั่นไง พื้นที่มันแคบอะเรื่องของเรื่อง ตัวนึงอะ คุณโกโกโร่นิชานั่นเอง เขามาเยี่ยมเยือนเกมนี้ แล้วเขาก็ได้บอกว่า โกโกโร่นิชาได้บอกว่าอยากเป็นไททันตัวสีดำ เขาก็ได้เป็นจริง นี่นะซึ่งเขาได้เป็นสีดำแล้วเราก็ต้องหนี เด็ก